ก็สวัสดีครับสมาชิก Forex ทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกที่กำลังติดตามช่อง YouTube อยู่นะครับ อ่าแล้วก็สวัสดีไปถึงสมาชิกที่ ฝากรัน อี เอ ชุดนี้นะครับ อ่าพอร์ตนี้นะครับพอร์ต สองหมื่น เหรียญนะครับ ก็ใช้เวลา อ่าสองเดือนครึ่งนะครับ สองเดือนครึ่งก็ได้เดินทางมาถึง อ่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับพอร์ต สองหมื่น เหรียญนะครับ อ่าก็ ประมาณนี้เลยนะครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะเป็นสเกลคูณสามนะครับ ก็เริ่มออกออเดอร์ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ ก็จะรันทองเป็นหลักนะครับ รันทองอย่างเดียวนะครับ ก็เดือนแรก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนที่สอง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดือนนี้ก็เข้ามาถึงวันที่ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ก็ได้ไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เหลืออีก ไม่กี่วันนะครับ ของเดือนนี้นะครับ ก็ประมาณสัปดาห์กว่าๆนะครับ ก็ตอนนี้กำไรสุทธินะครับกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน สามร้อยแปดสิบสอง เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในพอร์ตกันเลยดีกว่านะครับ ก็ในพอร์ตนะครับ หนึ่งหมื่น หกพันสี่ร้อย เหรียญนะครับ รอบของเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวมาดู กำไรของเมื่อวานวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ เมื่อวานปิดกำไรไปได้ที่ สามร้อยแปด เหรียญนะครับ สามร้อยแปด เหรียญ ก็จะประมาณนี้นะครับ ออเดอร์ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ละวันนะครับ แต่ว่ากำไรก็โอเคเลยนะครับ วันนี้ ก็รอปิดออเดอร์อยู่นะครับ ก็ค้างแค่ เก้าสิบเอ็ด เหรียญนะครับ จากพอร์ต สองหมื่น นะครับ พอร์ต สองหมื่น เหรียญ ตอนนี้กำไรไปแล้ว หมื่นหกพัน นะครับ ก็ชิวๆนะครับ ชิวๆ ระดับนี้นะครับ ดาวดาวที่ทำไปได้สูงสุดนะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ท่านที่ฝากรันนะครับกับ อี เอ ตัวนี้นะครับ ก็อาจจะเลือกดาวดาวที่น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างพอร์ต สองหมื่น เหรียญ ดาวดาวน้อยนะครับ พอร์ตนี้นะครับ ดาวดาวแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ พอร์ตนี้ดาวดาวแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ ไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กำไรนะครับ ก็ สี่พัน กว่า นะครับ อันนี้แบบดันแบบต่ำๆนะครับ แบบต่ำๆ ก็เริ่มออกออเดอร์ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง standard นะครับ ก็เดือนหนึ่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ก็ ชิวๆนะครับ อันนี้ก็ชิวไป ชิวยิ่งกว่านะครับ ชิวยิ่งกว่านะครับ สบายๆเลยนะครับ เพราะว่าดาวดาวไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้สมาชิกบอกว่าเอาแบบสบายๆนะครับ ชิวๆนะครับ ไม่รีบไม่ร้อนนะครับ ก็โอเคจัดให้เลยนะครับ ก็สมาชิกที่ฝากรันหลายท่านก็ชอบแบบ อ่า ดาวดาวสูงหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้กำไรที่เร็วขึ้นนะครับ แต่ก็เสียวๆนิดนึงนะครับ เวลาลากนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการแบบ เวลาลากเนี่ยไม่เสียวนะครับ ก็รันต่ำๆนะครับ ก็ใช้เวลา กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็นานนิดนึงนะครับ พอร์ตนี้ก็ประมาณ เดือนละ ก็ประมาณ สิบ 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 เดือน สิบสอง เดือนนะครับ ถึงจะกำไรครบร้อยก็คือ หนึ่ง ปีนั่นเองนะครับ ก็รันยาวๆไปเลยนะครับ ก็ปล่อยพอร์ตทิ้งไว้นะครับ มีแอดมินคอยดูแลให้นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยอะไรขึ้นมานะครับ แต่ว่าพอร์ต อ่า สองหมื่น เหรียญนะครับ รันแบบต่ำๆแบบนี้นะครับ สบายๆมากนะครับ แทบจะไม่ต้องดูอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าพอร์ต อ่า ที่รันแบบ อ่า โหดนิดนึงนะครับ โหดนิดนึง ก็คือเดือนหนึ่งก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยก็จะโหดนิดนึงตอน ตอนลากนะครับ แต่ก็ได้อยู่นะครับ ดาวดาวแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดต อ่า อี เอ เพียงแค่นี้นะครับ ก็ ใครที่สนใจก็สามารถ อ่า เข้ามาพูดคุยในกลุ่มได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในกลุ่มไว้ให้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ทำกำไรปิด ออเดอร์ไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ ได้ ยี่สิบ เหรียญนะครับ เช้านี้นะครับ เช้านี้กราฟยังไม่วิ่งเท่าไหร่นะครับ ก็รอกราฟวิ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ